สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับแอดมินนะครับ วันนี้แอดมินก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่าสวิตช์พวงมาลัยนะครับสำหรับรุ่น Nakamichi นะครับ ก็ขั้นตอนแรกครับให้กดไปที่ใบสมัครครับผม จากนั้นครับให้หาคำว่าตั้งค่าครับที่เป็นรูปรถนะครับ จากนั้นเข้าไปที่ เอส ดับเบิลยู ซี ครับผม ก็กดตกลงครับ ขั้นตอนขั้นแรกนะครับ ให้เลือกฟังก์ชันนะครับ อยู่บนตัวจอนะครับ กับพวงมาลัยของท่านนะครับแอดมินจะเลือกเป็นเพิ่มเสียงก่อนนะครับ จากนั้นก็ให้กดที่ปุ่มพวงมาลัยครับผม อ่า ต่อไปครับ เป็นลดเสียงครับผม ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่า ปุ่มต่อไปครับ แอดมินก็ตั้งครับ ปุ่มย้อนกลับครับ อ่า หลังจากที่ตั้งปุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดออกได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบดูนะครับผม เพิ่มเสียงครับ ลดเสียงครับ อ่า ท่านี้ก็เป็นการอันใช้งานได้แล้วนะครับผม ขอบคุณครับ